สวัสดีค่ะย่ามานะค่ะ อาแคท อาแคทพามาเล่น ที่สวนสนน้องปาล์ม
พามาหลิ้นอยู่หม้องเฮ็ดงานอาผู้
เปิดเป็นมือมากแล้วหัวแต่สแลก
สวนสนการไฟฟ้า หม้องอาผู้เฮ็ดงาน เดี๋ยวย่าเพิ่นสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศรอบรอบจ้ะ ว่าเป็นจั่ง
อาอาแคทมาสั่งอิหยังกินพาย่ามากินหยัง
มากินยำ
<laughs>
<laughs> มากินยำกับมากินข้าว
คิดอยากยำ
แม่น คิดอยากส้มอยากยำ
โอ้น้องน้ำขิงน้องน้ำขิงมาแล้ว
อืม
โอ้ยหน้าสวยๆมาแน่ เอ้า <laughs> คือเฮ็ดแนวนั้น โอ้ยมันคือเปลี่ยนมันมืดสะท้อนแสงได้นี่
อืม ไป
เพิ่นอยากมาอั่น หาอาผู้เพิ่นสิมาคุย คุยนำเอื้อยเพิ่นเพราะว่าเอื้อยมาเฮ็ดงานเพิ่นก็บ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ บ่มีเวลาอั่นคุยนำเอื้อยเพิ่น เฮ็ดงานแล้วยามตอนแลงจั่งซี้ค่ำเอื้อยเพิ่นก็จั่งกลับเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อหม้องคุณครูแมวเหมียวมากินข้าวกับมานะ มากินข้าวมาทานข้าวกับมานะเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีค่ะฝนบ่ตก ฝนบ่ตก
ยังอยู่ มา
ฝน
สั่งยำ
ฝนบ่ตกแล้วก็เป็นตากินร้าน ร้านนี้ก็ร้านของผู้ใหญ่บ้านบ้านสวนสวรรค์เองเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือผู้ใหญ่บ้านค่ะเพิ่นหิวข้าวเพิ่นกำลังอั่นกินข้าวสิแค้นคำข้าวแล้วค่ะ นี่ล่ะผู้ใหญ่บ้านบ้านสวนสวรรค์เด้อค่ะเด้อที่บ่เคยเห็น
สวยที่สุดในหมู่บ้านเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็มาเฮ็ดนำผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะค่ะอามาอาชมพู่ ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศรอบรอบ รอบรอบหม้อง สวนสนมีร้านเดียวนี่ล่ะค่ะร้านอั่นอาหาร ผู้ใดไปมาแวะเวียนได้เด้อค่ะเด้อ ผ่านไปผ่านมา อยากมากินข้าวทานข้าว ก็มาเบิ่งบรรยากาศ ก็เป็นตาเบิ่งค่ะช่วงนี้ ลมสวยๆ ส่วนมันมีน้ำปั่นพร้อมค่ะร้านนั้นน้ำปั่น แล้วก็อาหารตามสั่งเนาะค่ะเนาะ คุณน้องน้ำขิงโอ้แม่บ่ลงไปลูกแม่แม่ลงไปยากแม่ย่านแม่ล้ม ระวังล้มระวังล้ม หม้องย่าเคยมาหาหอย อู้ยปีนี้น้ำขึ้นคักค่ะ คุปีมันบ่ขึ้นปานนี้ พอน้ำขึ้นมันก็กว้างเนาะค่ะเนาะ อู้เลี้ยวไป เลี้ยวไปไกลๆพู้นค่ะ ย่า อั่น ปู่มานะค่ะ เลี้ยงควายอยู่พู้น ส่วนย่าก็เอางัวไว้พู้นล่ะ ย่า อั่น ก็เลยมานี่ ออหลังจากที่มา อั่น กินข้าวแล้วก็สิลงไปก็สิไปปล่อยงัว ปล่อยงัวกับปู่กับควายกับ แต่ว่าปู่เลาลัดท่างัวกับควายเนาะค่ะเนาะ แล่นมาแล้วก็เมื่อย มานอนเล่นอยู่ตาแค นี่แหละค่ะ บรรยากาศรอบ สวนสนนะคะ
เขาจะไปทำพิธีที่สถานี จะไปทำพิธีดิ เอา
นั่งอวยมาดีดีน้ำขิง โอ้ยเมื่อยแล้วหั้นนี่เฮ็ดตาซึมตาลือแล้ว